สวัสดีครับเลขดับหวยเด็ดแนวทางการหาเลขดับคัดเลขเด่นโดยใช้สถิติทางคณิตศาสตร์ในการหาเลขสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้จะนำเสนอเลขดับ10ล่างสูตรที่6นะครับผมเป็นสูตรเลขดับนะครับ12งวดย้อนหลังนะครับจะเริ่มตั้งแต่วันที่2พฤษภาคม64นะครับผม2พฤษภาได้7เป็นเลขดับออกหลัก10เป็นเลข1นะครับ16พฤษภา2เลขดับหลัก10เป็นเลข1 1มิถุนา7เลขดับหลัก10เป็นเลข4นะครับ16มิถุนา2เลขดับหลัก10เป็นเลข1 1กรกฎาคม1เลขดับหลัก10เป็นเลข2 16กรกฎาคมนะครับผม8เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับมาดู1สิงหานะครับผม0เลขดับหลัก10เป็นเลข6 16สิงหา7เลขดับหลัก10เป็นเลข2 1กันยา7เลขดับหลัก10เป็นเลข7นะครับหลุดนะครับผมแล้วก็วันที่16กันยา6เลขดับหลัก10เป็นเลข9 1ตุลานะครับ0เลขดับหลัก10เป็นเลข8นะครับและก็วันที่16ตุลานะครับผมหน่วยครั้งที่2ร้อยครั้งที่3หน่วยครั้งที่2ร้อยครั้งที่3เป็นสูตรนะครับผม1 3เป็น4ได้4เป็นเลขดับเป็นแค่แนวทางเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเลขดับหวยเด็ดสำหรับวันนี้คลิปนี้สวัสดีครับ